สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า เมื่อนี้ก็มาพบพอกันอีกค่ะวันอาทิตย์ ที่หก มิถุนาหกสี่ค่ะ ตลาดยังบ่เปิดเลยค่ะ ช่วงนี้ก็ยังหาถ่ายธงอีก หาถ่ายธงถ่ายคังอยู่ค่ะ ควายกินหญ้าอยู่ทุ่งนา เมื่อวานนี้ดอนนั้น ดอนผู้พังผู้ เมื่อนี้มาดอนนี้ค่ะนี่ น้ำมาแล้ว น้ำมีแล้ว แล้วก็ มีน้ำให้ควาย ควายเกือกละ มีน้ำมีหญ้า ให้ควายเกือกต้มแล้วพอดีพอดี โห มาหลายแล้วพอดี โอ้ข้าเจ้าอัน ไม้ยูคาเอาไปยังอ่ะ ตัดยูคาไปขายบ่ทางนั้น เสียงดัง เกือกตมจะเป็นสีอัน สีดอนเลยพอดี มีน้ำเกือกตมเมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งแห้งค่ะ ฝนตกแห้งจน น้ำในนาจน เข้าจนเพียงอันนั้น จนเพียงก่อก่อลำ โอ้ควายฝูงนั้นเอามาพี่บ่มือนี่คือสิหลายๆ ฝูงที่เคยถ่ายไปหนาเฮือนนะแม่นจะบ่นะ ผ่านไปผ่านมาอยู่หนาเฮือนของมือของมือเอามารวมกันอยู่พี่ละ ยังมีอีกธงหนึ่งค่ะยังบ่ไป เมื่อใดว่างๆจะสิไปธงนะเพิ่นเอาควายไปนอนเพิ่นย้ายทับ ย้ายทับควายออกจากหมู่บ้าน กัน กันโรคระบาดเพิ่นว่า เอาควายเอาออกไปนอกบ้าน ย้ายทับ ไปอยู่นาว่าซั่น บ่ได้เอาอยู่เฮือน ย้ายทับไปอยู่ ไกลจาก โรคระบาด อ่าเริ่มเดินละเริ่มเดินละ เริ่มย้ายแล้ว อ่า อ่า มารวมกันหลายได้ไหมนี่ เอ้า ย่างเลยบัดนี้พ่อบ่กินหญ้าเลยบัดนี้ ห้าโมงแล้วเนาะ ห้าโมงแล้วก็ไล่เมื่อแล้วติเจ้าของกับผู้ใด ตัวหนึ่งไปแล้วก็ไล่รุดเลยผู้ผู้ใด ไล่รุดเลยบ่กินหญ้าเลยบ่ ฝนตกใส่กะ เขียดฮ้องเลยได้นี่นี่ มีเสียงเขียดเลย มันมีน้ำเนาะมันสดชื่นเนาะ เสียงเขียดจะนา มันร้องแอบแอบแล้วเขียดจะนามันร้องแอบแอบ ไหลลุดๆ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  มื้อนี้หลายนะมื้อนี้ ไปถ่ายอยู่ทางขึ้น ทางเข้าบ้าน โอ้ ทางพุ่นกับโห ไกลๆเขา จะย้ายทับละ จะไปเข้าอันไปอยู่ทางเข้าบ้านก่อนย้ายทับก่อน โอ้ ทางนั้นกำลังไปไล่เอา ย้ายทับ ย้ายทับดีกว่า มันจะได้เห็นชัดๆเนี่ย เอ้า บ่ลงบ่ ลงกินน้ำไปซื้อบ่ลงอาบดิ อุ้ยแต่ละตัว มีแต่ขี้ตม ขี้ตมเต็มหนึ่งนะ เดี๋ยวฝนตกใส่น้ำก็ใส่นะแต่ก่อนนะคุ้นคุ้น ฝนตก กบเขียดกับห้องละงมเลย โหทางนั้นก็มาแล้วโหโอ้ โอ้มื้อนี้เจอฝูงควายเยอะแยะ ฝูงควายเยอะแยะเลยมื้อนี้ ไปทางผลเด้ออย่ามาหาคนเด้อ อย่าขึ้นมาหองนี้เด้อ ดูดิ ลงอยู่บ่หมู่นะ หมู่นั้นบ่ลงหมู่นะ โอ้มากินน้ำนะ กินน้ำ สดชื่นขนาดควายก็เลยพอแต่อันฝนตกก็สดชื่นเอ้าบ่ลงอันนี้ฮะ ตอนนี้บ่ลงอันนี้บ่ลง บ่พักกันลงเลยบ่ เมื่อเลยบ่นั่น โอ้ยเมื่อเลยนะ บ่พากันลง ก็ยังสองฝูงบ่ได้ หลายเติบเพราะมื้อนี้ได้หลายมื้อนี้ ควายเยอะเลยฝูงใหญ่ๆมาเจอกันทาง ทางนั้นแน่ทางนี้แน่ถ้าเจอกันทั้งสองฝั่งแห่งหลายละดอนทอยหนองสนุก สองฝั่งมาเจอกันแห่งสิหลาย โอ้ดิ อ้าวขึ้นบ้านแล้วฝูงนั้นขึ้นบ้านแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วขึ้นบ้านแล้ว โอ้ย้อนแสงละแดด เอามาหยังเบิ่งหยัง อย่าเบิ่งกันเด้อ อันนี้ก็ไปแล้วโอ้ย ไปแล้วไปแล้ว แสงแดดย้อนแสง เอาขึ้นมาขึ้นมา อ้าวมาหยังไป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  เอาหาไผหาไผ หาเพอ เพอ ไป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  อย่าหากันได้เลย หาหมูเด้อไปหาหมูหาหมูหาพวก หาหมูหาพวก อ้าวไหลขึ้นบ้านแล้ว ไหลขึ้นบ้านลุดๆหัว เป็นแถวเลยหัว โอ้ยางเร็วๆแท้ตัวนี้ ฟ้าเมื่ออะไรบ่ตัวนี้ ยางเร็วๆยางเร็วๆเลยตัวนะฟ้าเมื่อขนาด พูดหลายมื้อนี้ชุมนุมกันหลายขนาดมื้อนี้ มารวมตัวกันเยอะแยะ พวกนี้เขาคอยดอน คอยดอนลงขี้ตมคอยดอนปานคอยดอนแล้ว พุ่นน่ะขี้ตมแดง ควายดอนขี้ตมแดงควายดอน
เป็นคือบ่มาเอาวะ จุนไปไหมจุน มากินห้ามไว้ อ่ากินเหล้าหญ้าอยู่
เออ กินหญ้าในน้ำเลย
เออ
นั่นน่ะกินหญ้ากินหญ้าในน้ำพู
เป็นหนอง ไม่มาหญ้าน้ำเนาะ
โอ้ กินหญ้าในน้ำเลยตัวนี้พุ่นน่ะเอ้าล้าวล้าวเลยพุ่นดิ
เปลี่ยน
ล้าวล้าวเลย โอ้มากินหญ้าในน้ำ
ใหญ่ออกใหญ่ออกอะเด้
เออ ชอบกินหญ้าในน้ำ พุ่นน่ะ ควายทางบ้านพุ่นทางฝั่งอันน้ำยามสงครามผมกินใต้น้ำคือกันอันกันนี่โตมันพี่อ้วนขนาด
นี่ควายนี่หญ้าน้ำมุมักขนาด
ใส่
มันกินรถ
โตใส่อีกมันลุยกินน้ำเนาะ
โอ้กินหญ้าน้ำมันพี่เลย
ลุยกินหน้าน้ำพูดเด้
หญ้าใส่หญ้าป้องมันพื้นน้ำมันแห้ง
พูดนะโอ้ พูดเด้ มื้อนี้เจอกันฝูงใหญ่เลย
ไปไปเมื่อไปไปไป
มารวมตัวกัน รวมตัวกันฝูงใหญ่
เด้อไปเด้อ
เดี๋ยวตะเวนก็สิตกดินแล้ว
อืมทำหาโมง
ห้าโมงจะ
ไปไปไปเด้อไปเด้อ
ห้าโมงกว่าๆแล้วจะตกดินแล้ว ชอบกินหญ้าใต้น้ำ กินหญ้าใต้น้ำ ดูดิตะเวนก็สิตกดินนะ ฝนตกอะทั้งคนทั้งควาย เคินขนาดเลย ถ้ามีอันนั้นสเต็กมีน้ำมีตึกอันสะดุ้งแห้งได้ปลาแห้งสีมวนซื่นโฮเซล มวนซื่นโฮเซล เอาลงน้ำอีกกินน้ำใต้น้ำอยู่โอ้กินหญ้าใต้น้ำอยู่บ่ กินหญ้าใต้น้ำอยู่บ่ กินหญ้าใต้น้ำบ่ หญ้าใต้น้ำบ่ วันนี้เอามาทางพี่เลย เต้ โอ้หายหน้าละ เอามาทางพี่เลยวันนี้เจอฝูงใหญ่ขนาดควายร่วมตัวกันหลายขนาดเลย <laughs> ฝูงใหญ่เลยบ้านเฮาก็หลายเติมแล้วทำไมร่วมกันก็น้องสองแห่งหลายเนาะ
ทางนะทางนะ
เรียงแถวกันใส่ร้ายเลย เรียงแถวใส่ร้ายเข้าบ้าน ฝูงนี้ฝูงสุดท้ายแล้ว ฝูงสุดท้ายแล้วจะเข้าข้อเข้าแรงแล้ว วันนี้ มันจะมืดแล้ว คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ โชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะ สุขภาพแข็งแรง ร่างกายสมบูรณ์ ขอให้ผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะ สุขสมหวังจงเป็นของท่านทุกคนนะคะ โชคดีจ้า สำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า